ครับร่องรอยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นปุ๊บ ตำรวจสามารถตามได้ไม่ยากเลยเพราะอะไรครับ บางทีเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นตรงอุ้ยไกลมากเลย ไม่มีกล้องวงจรปิด
ค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยสามารถ ดูข้อมูลสภาพแวดล้อมว่าเฮ้ยแถวนั้นเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอะไรบ้างช่วงเวลานี้รถหรือคนร้ายอาจจะผ่านช่วงเวลานี้ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่เขาจะเริ่มไล่กลับไปหมดแล้วครับ
อืม
นะครับสองครับ ถ้าเกิดเขารู้ครับว่าคนร้ายอาจจะอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับรู้รู้เบอร์คนร้าย สบายนะฮะพอรู้เบอร์คนร้ายหรือว่า
อืม อันนี้โยงไปได้ไกลเลยเนาะ
เห็นข้อมูลต่างๆปุ๊บเนี่ยมันโยงได้แหละโยงได้หมดเลยฉะนั้นนี่คือข้อมูล
อืม
footprint หมดเลยฮะโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ไปอยู่จุดไหนโทรหาใครฉะนั้นสังเกตว่าพอเวลา มีคนร้าย เก็บพอจับคนคนได้ปุ๊บโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเลยครับที่จะสามารถสืบสาวหาคนรอบตัวได้หมดเลย
ค่ะ
โทรไปหาใครโทรเมื่อไหร่ความถี่ในการโทรแต่ละเบอร์นะครับไลน์ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ทุกอย่างเนี่ยมันถูกถอดออกมาเป็นตัวตนของคนนั้นได้หมดเลยแล้วมันไม่ใช่ถอดทนถอดคนเดียว
อืม
มันถอดมันมันดึงลากนะฮะขึ้นมาครับแล้วข้างใต้มีลากลากแก้วลากฝอยมันหาคนทุก
ฉุดรากฉุดราก เขาเรียกอะไรนะขุดรากถอนโคน
คน ถูกต้องครับฉะนั้นในยุคนี้เนี่ยนะครับการติดตามคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับฉะนั้นในแง่ของข้อมูลนะครับการเก็บข้อมูลประวัติดิจิทัลนะครับหรือว่าร่องรอยดิจิทัลมีสองอย่างนะครับหนึ่งก็เรียกว่าการเก็บแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไม่รู้ตัวเขาเรียกเป็น passive digital footprint
ค่ะ
นะครับ passive ก็คืออย่างเช่นคุณกดอินเทอร์เน็ตเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเก็บ ไอ พี คุณละ อย่างที่ผมบอกนะฮะเก็บ
อืม
ไอ พี เก็บช่วงเวลาเก็บตำแหน่งของคุณ สองเวลาคุณไป search ข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์คุณ search ข้อมูลใน Google คุณ search ข้อมูลใน Facebook คุณพิมพ์อะไรก็ตาม คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณพิมพ์ข้อความในกล่องใน Facebook เนี่ยพิมพ์ไปปุ๊บแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นคือพิมพ์ไปปุ๊บ เฮ้ยไม่เอากูลบดีกว่า นะครับลบดีกว่า
อืม ค่ะ
Facebook เก็บไปหมดนะครับ
อ๋อ
เก็บไปหมดเลยว่าเราพิมพ์อะไรไปบ้างเราลบไป
ต่อให้จะรบ ต่อให้จะลบไปก็เถอะใช่ไหม?
ต่อให้ลบไปแล้วเราไม่กด submit หรือไม่กดส่งก็ตามมันเก็บไว้หมดครับแล้วมันเริ่มสะท้อนพฤติกรรมตัวตนเราด้วยเหมือนกันนะเป็นยังไง สามครับ Google Map ครับอันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วคือ
อืม
เราเปิด Google Map ดูสถานที่จะไปไหนเดินทางอะไรต่างนะครับ Google Map จะรู้ตำแหน่งเราหมดเวลาถึงแม้เราปิด Google Map ไปนะครับ Google Map จะทำการเก็บตำแหน่งเราตลอดเวลาเราไปไหนมาไหนบ้าง นะครับสี่ Facebook ครับอันนี้เก็บเยอะชิบหายเลยครับโทษทีโทษทีเก็บเยอะมากครับเก็บเยอะทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเสียงเสริงซึ่งตอนหลังเนี่ยก็เริ่มอย่างที่บอกครั้งก่อนก็คือ การ เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับผู้ให้บริการอย่างอย่าง อย่าง Apple นะครับอย่าง Android เนี่ยก็เริ่ม ให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับการเก็บข้อมูลของ Facebook ก็เริ่มถูกจำกัดมากขึ้น นะฮะ
อืม
ทีนี้ใน Google เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆมันย้อนกลับไปดูเนี่ย Google เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่มีบริการหลากหลายมากเยอะมากผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ไม่ได้ตระหนักเท่าไหร่ว่าเราข้อมูลเราเนี่ยไปอยู่ใน Google ขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนใช้ YouTube
อ๋อใช้กันทั้งนั้นน่ะอืม
ถูกไหมครับ ใช่หลายคนใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ Google Map
โอ้อันนี้ยิ่งในชีวิตประจำวันนี้คุณป้อมวันก่อนดิฉันยังคุยกับเพื่อนเลยนะว่าเธอเธอถ้ามันไม่มี
ถูกไหมครับ ใช่
Google Map ในชีวิตเราเป็นยังไงกันเนาะ <chuckles> นึกถึงแต่ก่อนไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืม
หลายคนผมเชื่อว่าใช้ Gmail ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมหลายคนใช้ ใช้ YouTube อยู่
ค่ะ
นะครับฉะนั้นจริงๆมีเยอะเลยครับนั่นคือข้อมูลมหาศาลที่เราเนี่ยอยู่ที่ Google เต็มไปหมดเลยครับหลากบริการที่
อืม
Google ให้บริการเราฟรีๆที่เราใช้กันอยู่หรือบางอันบางบริการก็มีการเก็บตังค์นะครับฉะนั้น ในสิ่งที่ Google เนี่ย Google มีบริการอยู่สองตัวนะครับที่เราสามารถเห็นข้อมูลเราได้ตัวแรกครับ เราสามารถเข้าไปดูกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบริการ Google ทุกกิจการทุกกิจกรรมเลย ในนี้เนี่ยสามารถเข้าไปที่นะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วก็ colon slash slash นะครับ my activity นะครับ my activity dot google dot com my ก็คือ my my เลยนะครับตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
activity ก็ a c t i v i t y my activity dot google dot com กดเข้าไปเลยครับแล้วคุณล็อกอิน Google ไว้ครับแล้วคุณจะพบว่าโอ้แม่เจ้า ทำไมมันเห็นข้อมูลทุกอย่างเราขนาดนี้
เดี๋ยวนะ My Activity แล้วอะไรต่อนะคะ
คุณ search google dot com ครับ
google dot com
ใช่ครับ มันจะบอกเลยครับว่าคุณเนี่ยใน account คุณเนี่ยนะครับคุณไป search อะไรมาบ้าง คุณเข้าเว็บไหนบ้าง
อื
นะครับคุณไปอะไรบ้างนะครับ
ม
คุณกำลังกดเว็บนั้นคุณดูอันนี้คุณไปมันบอกได้โอ้โหแบบ บอกได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับอืมอันนี้คือตัวแรกคือ Google จะรู้ activity ของอ่าหรือกิจกรรมที่คุณทำอยู่ในบริการ Google นะครับหลายๆตัวเลยทีเดียว
โอ้มันรู้ละเอียดเลยนะเนี่ยดิฉันก็ไปดูอยู่ <laughs> เออ
ให้รู้ละเอียดมากครับรู้ละเอียดมากครับนี่ นี่คือ Digital Footprint อันหนึ่งนะครับอันที่สองของ Google ครับเขาเรียกว่าบริการที่ Google เก็บข้อมูลทั้งหมดเช่นผมไปใช้บริการอันนั้น Google บางทีไม่รู้มันเยอะมากอะ
ค่ะ
วิธีการคือคุณสามารถไปเอาดาวน์โหลดข้อมูลคือเนื่องจาก ด้วยกฎหมาย เขาเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของแต่ละประเทศนะครับซึ่ง Google เองก็มีการ ทำตามกฎหมายเหล่านั้นซึ่งส่วนสำคัญในของกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลคือหนึ่ง เจ้าของข้อมูลต้องสามารถบริหารจัดการข้อมูลคุณเองได้
อืม
สามารถดึงออกจัดการปิดนะครับให้ไม่ให้ตามหรือต่างได้หมดฉะนั้น Google จะมีบริการชื่อว่า Google Takeout นะ ครับ
Google Take Out นะ คะ
Take Google Takeout นะครับเข้าไปที่ Takeout นะครับ T A K E Take แล้วก็ O U T out takeout dot google dot com
ค่ะ
จะเป็นบริการที่คุณสามารถ export ข้อมูลของคุณที่อยู่ภายใต้ Account ใน Google คุณออกมาได้ครับ
อืม
เช่นคุณไปดูมี log ต่างๆนะครับคุณมือถือโทรศัพท์มือถือคุณคุณไป search Google คุณมี Google Calendar Google Photo อะไร Google ทั้งหมดที่คุณมีมันเก็บไปหมดเลย
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยใช้เยอะมากบางตัวมี Google Fit เนี่ยฮะเก็บข้อมูลการนอนการเดินการอะไรต่างๆผมอยู่ในนี้หมดทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่าง Google Map Google Mail <laughs> ทุกอย่างเข้าไปดูแบบโอ้โห ทำไมข้อมูลมันอยู่ใน Google เยอะขนาดนี้วะเนี่ย นี่ครับ
ใช่ อืม
ที่เราเข้าเรียน takeout dot google dot com
เนี่ย ๆ ลองลองเข้ามาแล้วค่ะ
เยอะไหมฮะต้องล็อกอินก่อนนะครับโอ้เยอะเลยครับ
เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ
นั่นคือข้อมูลแบบที่เขาเรียกว่า digital footprint ที่เราถูกเก็บโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
จริงๆเนี่ยมันเรา มันควรจะรู้แหละ เพราะว่าในการกดใช้บริการแต่ละตัวในโลกออนไลน์ มันจะต้องมีกด submit กดยินยอมก่อนนะครับฉะนั้นการกดยินยอมเนี่ยคือการยอมให้บริการเหล่านั้นเก็บข้อมูลเราเข้าไป
ค่ะ เออ ดิฉันก็ ย ยอมประจำเลย เพราะว่าอยากให้มันอยากให้มันไว
ยอมประจำใช่
ๆ ไว ๆ จะได้ จะได้เดินต่อ move on ไปอืม
ใช่ ใช่ครับ หรือบางตัวที่ผมเล่าให้ฟังครั้งก่อนที่บอกว่าเราไปซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใช้
ค่ะ
wallet นะครับ ใช้บริการบางอย่างที่เรามีการยืนยันตัวตนไว้แล้ว เช่นเปิดแอปเซเว่นปุ๊บซื้อของที่บอกว่ามีการซื้อถุงยางอนามัยไปปุ๊บปรากฏปรากฏแฟนรู้เพราะว่า
ค่ะ คนที่บ้านรู้เลย
ใช่เพราะว่าในแอปเนี่ยมันมันผูกกันนะฮะเราก็ใช้แฟนก็ใช้ด้วยกันปรากฏมันมีการเก็บบันทึกว่าเขาซื้ออะไรไปบ้างนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
digital footprint เหมือนกันนะครับ หรือบางทีเราไปกด เอ ที เอ็ม ไปกดเอ ที เอ็ม ปุ๊บสิ่งที่เกิดคุณกดคุณรู้ไหมครับ
อืม
คุณจะมีอะไรบ้างหนึ่งมันตอนกดธนาคารจะรู้ว่าครับคุณกดที่ไหนถูกไหมฮะสองคุณกดออกเงินเท่าไหร่คุณกดเวลาไหนอะไรยังไง
ค่ะ
และ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้หลายๆเครื่องมีกล้องติดไว้อยู่ จะเห็นหน้าเลยครับว่าคนที่กดคนนั้นเป็นใคร
อาใช่ๆ เขาเอาไว้ดูเวลาเหมือนคนแบบโจรกรรมบัตรมากด
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วหรือแม้แต่มือถือเนี่ยครับโอ้โหมือถือเนี่ยมีข้อมูลแบบเยอะมากใช่ไหมครับเพราะข้อมูลในมือถือเป็นข้อมูลที่แหล่งอุดมไปด้วย data ข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมผมเคยกำลังดูการพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถไปเอาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยมาวิเคราะห์พฤติกรรมเราได้เลยวิเคราะห์พฤติกรรมหลายๆอย่างได้เช่น
อืม
ข้อมูลในมือถือบอกได้เลยครับว่าเรามีพฤติกรรมการขับรถยังไง
ค่ะ ด้วยไรจีพีเอส
มันดู
เหรอ?
ด้วยความเร็วของโทรศัพท์มือถือ
อืม
เพราะว่าเวลาเราเคลื่อนที่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับมือถือเนี่ยมันจะเก็บข้อมูลนะครับเรื่องความเร็วการเคลื่อนที่เป็นยังไงบ้างมันบอกได้ครับว่าเราเป็นคนเหยียบเบรกกระชั้นหรือแบบเบรกแบบชอบเหยียบเบรกพฤติกรรมการขับรถเราเป็นคนหักรถทันทีคุณเลี้ยวไปคุณไม่ตรงเลยมันบอกได้หมดทุกอย่างจากข้อมูลโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ค่ะ
มันบอกได้ครับว่าคุณชอบเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหน
ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลมือถือพอเวลาคุณเดินเช่นผมอาจจะชอบเป็นคนเขาเรียกชอบเข้าร้านคาเฟ่ไปซื้อกาแฟฉะนั้นข้อมูลมือถือผมไปผูกกับสถานที่ต่างๆผมเข้าร้านกาแฟเข้าร้านกาแฟเจอละ
อืม
พาวุฒิชอบร้านกาแฟนะครับหรือบางคนบอกโอ้คนนี้ชอบไปเที่ยวมากเลยนะครับชอบไปตีกอล์ฟไปสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟแต่คนนี้ดูละสนามกอล์ฟ
อืม
เห็นไหมนี่คือข้อมูลที่บางทีเราไม่รู้ตัวว่ามันเก็บนะครับนี่คือเขาเรียกว่า
ค่ะ
passive digital footprint
อืมค่ะ
เห็นไหมครับไอ้ตัวเนี่ยคือตัวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วหลายคนไม่มีความไม่ได้ตระหนักว่าข้อมูลเหล่านี้เก็บยังไงนะครับอืมฉะนั้นแต่ในโลกของวงการเทคโนโลยีโลกของวงการที่ติดตามนะครับหรือว่าตำรวจต่างๆเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่จำเป็นมากนะครับแล้วทุกครั้งที่มีเมื่อมีเกิดการสืบสาวราวเรื่องต่างๆข้อมูลเหล่านี้จะถูกหยิบยกออกมานะครับใช้ในการวิเคราะห์
ค่ะ
หาต้นตอ
อืม
นะครับฉะนั้น คำถามคือทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นแตงโมเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยข้อมูลเหล่านี้จึงถูกยกมานะครับเอามาวิเคราะห์
อืม
นะครับเอามาเป็นเครื่องมือเอามาเป็นข้อมูลในการที่จะตีแผ่นะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น
โอ้โฮ เรียกว่านักสืบไซเบอร์เยอะเลยนะ ที่คุณที่คุณป้อมพูดเมื่อกี้เนี่ยคิดถึงตอนที่เขาเอา
ถูกต้องเลยครับ
จี พี เอส เรือเนี่ยไปตรวจสอบ เขารู้หมดเลยว่าขับไปถึงตรงนี้ หักเลี้ยวตรงนี้ ความเร็วอะไรเท่าไรอย่างไรนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ครับนั่นคือข้อมูลหรือบางอย่างเนี่ย อย่างลูกชายผมลูกชายผม ชอบเครื่องบินมากนะครับพอดีเขาเล่นเกมก็เรียกว่าเกม Flight Simulation ก็คือ
ซิมใช่ไหม
จำลองการขับเครื่องบินใช่
เหมือนเหมือนเข้าซิม อา
ใช่ครับแล้วเขาก็จะดังนั้นเราสามารถเลือกขับเครื่องบินได้ทุกทุกแบบเลย
ค่ะ
เขาจะชอบเครื่องบินนะครับทีนี้พอเวลาเห็นเครื่องบินบนท้องฟ้าปุ๊บเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเขามองปุ๊บเขารู้เลยรุ่นไหนเขาเก่งมากลูกชายผม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยบางตัวมันไม่รู้ว่าบางกลำไม่รู้มันมีแอปนะครับที่สามารถหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บ เปิดเป็นโหมดที่เป็น เอ อาร์ ครับ Augmented Reality แล้วไปส่องเลยครับว่าทิศทางของเครื่องบินนั้นแล้วมันบอกเลยครับว่าตอนนี้เครื่องบินเครื่องนี้คือรุ่นอะไร
อื
บินตรงไหนไอ้เครื่องลำเนี่ยนะครับ
ม
รุ่นไหนบินยังไงจะไปไหนนะครับมันบอกหมดทุกอย่างรายละเอียดเลย
ไปส่องยังไงอะคะคุณป้อม
คือตอนนี้มันมีโปรแกรมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง flight คือสามารถดูสายการบินได้ทั้งโลกเลย
ใชๆ
นะครับเพราะทุกค่รั้งที่พอเครื่องบินมันบินขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการเอ่อเขาเรียก register บอกข้อมูลต่างๆนะครับกับสถานสถานควบคุมอากาศหลายๆที่ครับ
ค่ะ อา
แล้วข้อมูลมันก็ถูกแชร์มานะครับฉะนั้นเช่นเดียวกันวิธีการคือเราหยิบมือถือขึ้นมาพอเราส่องมือถือรู้ตำแหน่งเราแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับฉะนั้นพอเราหันมือถือไปในทิศทางที่
อืม
เครื่องบินอยู่ในละแวกนั้นปุ๊บมันจะสามารถสะท้อนได้ว่า ไอ้เครื่องบินเครื่องนั้นนะคือรุ่นอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งลูกชายผมชอบมากแบบบางทีขับรถอยู่ปุ๊บเขาหันมาปุ๊บรุ่นนี้แอร์เอเชียกำลังบินไปเชียงใหม่นี่ครับรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นที่บอกเฮ้ย เก่งตรงนี้เนี่ยไม่เคยจอดนะเนี่ยทำไมมันเก่งรู้เนี่ยนะครับอืม
โอ้โฮ เจ๋งเนาะ เจ๋ง ไหนขอชื่อแอปหน่อยได้ไหมคะ?
ใช่ใช่ จำชื่อไม่ได้ชื่อ Flight ยี่สิบสี่สักอย่างผมจำชื่อไม่ได้พอดีไม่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 ได้ลองลอง
<chuckles> Flight twenty-four
ลอง search กันคำว่า Flight ออกมาเพียบเลยครับเป็นแอปที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับอืม
ใช่ๆค่ะ
นั่นคือข้อมูลแบบ ไม่รู้ตัวนะครับอีกแบบหนึ่งเป็นข้อมูลแบบ
ค่ะ
ตั้งใจครับเป็นตั้งใจทำขึ้นมาตั้งใจเก็บนะครับเราเรียกว่าเป็นอย่างเมื่อกี้เรียกว่า
ค่ะ
passive digital footprint อีกแบบหนึ่งเราเรียกเป็น active digital footprint
อืม
active เนี่ยนะครับเป็นประวัติการเก็บข้อมูลโดยที่เราตั้งใจเช่น เราโพสต์ข้อมูลลงโซเชียลมีเดียอันนี้ตั้งใจแล้วนะครับโพสต์เวลาไหนโพสต์อะไรยังไงนะครับการเขียนข้อมูลส่งข้อความต่างๆส่งข้อมูลหาเพื่อนทางออนไลน์การส่งอีเมลเห็นไหมนี่คือข้อมูลต่างๆที่เราตั้งใจแล้ว
ค่ะ
นะครับฉะนั้น ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการตั้งใจในการที่จะเก็บนะฮะ ทีนี้ในเชิงของธุรกิจครับต้องบอกในเชิงเมื่อกี้ในเชิงของภาพรวมนะฮะ
ค่ะ
พอในเชิงของธุรกิจเนี่ยเช่นเดียวกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมีข้อมูลมากมายที่ในเชิงธุรกิจเนี่ยสามารถเอามาวิเคราะห์ได้นะครับเช่น ตอนนี้ที่คนใช้กันเยอะเช่นต้องการวิเคราะห์ผมทำธุรกิจอยู่นะครับผมต้องการวิเคราะห์คู่ค้าผม นะครับหรือคู่แข่งผมให้คนนี้มันมาแข่งธุรกิจกับผมนะครับมันก็จะมีอย่างเช่นบริการของข้อมูลกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เราสามารถเข้าไปดูได้หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือของบริษัทชื่อว่า
อืม ค่ะ
Credence Data นะครับที่สามารถเอาชื่อบริษัทไปกรอกปุ๊บมันจะบอกเลยว่าบริษัทนี้เนี่ยครับงบการเงินเป็นยังไงนะครับ ผู้ถือหุ้นเป็นใครนะฮะบริษัทนี้นะครับมีการรับงานภาครัฐ กี่แห่งรับงานประมูลรัฐเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ไปเชื่อมต่อกรมสรรพากรเอ๊ะบริษัทนี้จดภาษีมูลค่าเพิ่มไหม ไปเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องการเขาเรียกว่าคอร์รัปชันประเทศไทยคือบริษัทนี้เนี่ยมีโอกาสการโกงหรือว่าไปทำคอร์รัปชันหรือเปล่า
อ๋อจะได้รู้ก่อนเนาะ
นะครับ
จะได้ไม่ไปยุ่งใช่ไหม
อันนี้อยู่ที่
creden dot co นะคะ
อ่าใช่ครับ credence dot co แล้วก็ดูตัว credit score นะครับ
ค่ะ
ดูด้วยว่า credit term บริษัทนี้เนี่ยเป็นไงบ้างเพื่อจะปล่อยเงินให้เขาเขาจะมาเขาจะมาขอ credit term เราซื้อสินค้าเราขอ credit term กี่วันดีให้กี่วันดีนะครับให้ credit term เท่าไหร่พวกนี้ดูได้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็ลองไปดูก็คือเอาข้อมูล digital footprint ในเชิงธุรกิจหรือแม้แต่ตัวหนึ่งที่เป็น Big Data อย่างชื่อ Wisesight Wisesight ก็จะมีการเก็บข้อมูลในโซเชียลมีเดียทั้งหมดออกมาออกมานะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งก็มีการเก็บข้อมูลทุกๆข้อความที่เป็นสาธารณะ วันหนึ่งประมาณเกือบยี่สิบล้านข้อความ
อืม
Twitter Facebook นะครับยูทง YouTube พันธงมาที่เก็บมาหมดเลย แล้วพอมี Big Data ปุ๊บเนี่ยนะครับเริ่มมีมันคือ footprint นะครับแล้วก็เริ่มเอามาวิเคราะห์ได้
ค่ะ
นะครับนั่นคือในเชิงของธุรกิจ ทีนี้อันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผมว่าท่านผู้ฟังโดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นผู้บริหารนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเอาไปใช้นะครับนอกจากการวิเคราะห์ข้อมูลคู่แข่งคู่แข่งแล้ว ก็คือในเชิงของบุคคลครับเรื่อง เอช อาร์
โอ้ อันนี้สำคัญเลย
กันครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถิติของ Career Builder นะครับพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Digital Footprint คือหนึ่งในเหตุผลที่องค์กรต่างๆจะตัดสินใจครับว่าจะรับพนักงานใหม่ หรือไล่พนักงานเดิมออก
ใช่ ดูการโพสต์ทาง Social Media นี่แหละ
นะครับเขามีการทำ survey ครับและสอบถามผู้ว่าจ้างนะครับเป็น เอช อาร์ มากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ ส่วนใหญ่ครับข้อมูลน่าสนใจมากครับก็บอกว่า มีผู้ว่าจ้างงานเนี่ยนะครับเจ้าของกิจการเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับครับว่าใช้ข้อมูลโซเชียลมีเดียในการค้นหาข้อมูลของผู้สมัครงาน
อืม
ระหว่างกระบวนการสรรหาเช่นผมกำลังหาพนักงานอยู่เฮ้ยคนนี้ชอบจากเดิมเมื่อก่อนดูดูประวัติมีการสัมพงสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ มันเริ่มมีการเข้าไปดูโซเชียลมีเดียของคนคนนี้ที่เป็นคนยังไงบ้างพูดยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับมีการเอาชื่อผู้สมัครคนนั้นเนี่ยนะครับก่อนจะรับเนี่ยไป search ใน Google ดูว่าคนนั้นเป็นยังไงพูดถึงที่ไหน
อืม
นะครับฉะนั้น จะดูแล้วครับว่าหนึ่งคือคุณสมบัติที่จะพฤติกรรมเขาเนี่ยนะครับจะมีคุณสมบัติในการสนับสนุนงานที่เขาจะทำหรือเปล่า
ค่ะ
บางคนผมเก่งเรื่องการเงินมากเลยครับปรากฏไม่เคยพูดเรื่องการเงินเลยในโซเชียลมีเดียไปพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้บางทีนะครับซึ่งมันก็
อืม ค่ะ
มันอาจจะมีบ้างนะครับมันเป็นมันเป็นข้อมูลประกอบ สองครับดูความเป็นมืออาชีพในโลกออนไลน์ ปรากฏผมเป็นคนเก่งกันอย่างนู้นอย่างนี้ไปเปิดเจอปุ๊บโอ้โหเขียนด่าบริษัทก่อนหน้านี้สเลตุ้มเปะ
อืม โอ้อันนี้สำคัญนะ
ไปเขียน
พวกที่แบบว่าอารมณ์มาเหนือเหตุผลตอนนั้นเนี่ย
ถูกไหม
โอ้โฮด่าคนนั้นคนนี้เนี่ย
ใช่
พวกบริษัทต่าง ๆ เขาก็ไม่อยากจะรับ หรือมา มาด่าเขาอีกอะ ถูกไหม?
ต้องคำถามคือ
อืม
คุณไปเจอคนที่คุณจะรับเนี่ยโอ้โหเขียนด่าบริษัทเก่าเขียนด่าหัวหน้าเก่าคำถามคือเป็นคุณคุณกล้ารับเขาไหม
อืม
คำถามคือคุณเคยเช็คข้อมูลเหล่านี้กับบุคคลที่เป็น key man คนสำคัญหรือว่าคนที่คุณจะรับเข้ามาในองค์กรหรือเปล่านะครับนี่แหละครับ
ค่ะ
digital footprint ที่ใช้ในเชิง เอช อาร์ นะครับนอกจากนี้นะครับเขาบอกว่ามองดูต่อครับว่ามันจะมีสิบสองข้อครับหนึ่งที่ เอช อาร์ เนี่ยควรจะเอามาใช้ในการวิเคราะห์เขาบอกข้อแรกครับ
ค่ะ
ข้อมูลออนไลน์เนี่ยนะครับจะสามารถบ่งบอกถึงความเหมาะสมของคนคนนั้นต่อบริษัทว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม ดูความเหมาะสม
นะครับ ข้อสองครับข้อมูลในโลกออนไลน์ของเขาหรือ digital footprint เนี่ยนะครับจะทำให้เห็นตัวตนอีกด้านหนึ่งของผู้สมัครถูกไหมครับ
ค่ะ
ปกติพอเวลาสัมภาษณ์งานปุ๊บเนี่ยมันวัดไม่ได้หรอกพูดจริงทุกคนก็ต้องโชว์แบบโชว์เหนือ
เพราะทุกคนก็ต้องพูดด้านดีอะเนาะ อืม
โอ้โหมาตอบคำถามคือบางอย่างบางคำถามเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้เลยคุณถามไปอ่ะคุณเป็นคนมั่นเป็นคุณเป็นคนมั่นใจไหมอ๋อผมมั่นใจครับ
ค่ะ
คุณเป็นคนดีมันก็ต้องตอบว่าดีถูกป่ะวัดอะไรไม่ได้หรอก
เนาะ เออมัน
ถูก
มันต้องไปดูของจริงที่เขาสะท้อนออกมาอะเนาะ
ใช่ครับฉะนั้นคำถามในเชิง qualitative หรือคำถามในเชิงวัดเป็นคุณภาพเนี่ยมันพูดออกมามันวัดไม่ได้เลยมันวัดได้แต่บางทีมันมันวัดฉะนั้นข้อมูลที่เป็นพฤติกรรมเขาหรือ
อืม
footprint เขานะครับหรือร่องรอยเขาเนี่ยจะเป็นตัวบอกเขาเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมครับข้อสามครับข้อมูล digital footprint เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกำจัดผู้สมัครที่มีปัญหาออกไปบางคน attitude ไม่ดีบางคนพฤติกรรมไม่ดีบางคนมุมมองอะไรก็ไม่ดีเนี่ยเราวัดได้จากตรงนั้นเลยนะครับข้อสี่ครับเราสามารถดูถึงการแสดงตัวตนทางออนไลน์ผู้สมัครมีคุณค่ากับองค์กรหรือเปล่า
ค่ะ อืม บางทีมันต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเนาะ ยิ่งตำแหน่งสูง ๆ อะนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับนะบางคนก็บางคนไปพูดโอ้โหบางคนแบบเป็นผู้เฮ้ยจะมาเป็นผู้บริหารระดับสูงโอ้โหพูดการเมืองอย่างเลยโอ้โหซัดใหญ่เลย
อืม <chuckles>
เรารับเข้ามานี่เราจะรับไหวหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะบางทีธุรกิจมันก็ต้อง
เดี๋ยวทัวร์ตามมาด้วย อืม
ถูกต้องครับข้อห้าครับข้อมูลออนไลน์จะทำให้เรามองเห็นผู้สมัครสามร้อยหกสิบองศาครับ
ค่ะ
การสัมภาษณ์งานเห็นส่วนหนึ่งแต่ข้อมูลในออนไลน์มันจะบอกครับว่าตัวตนอีกด้านก็เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ข้อหกครับมันจะเป็นการทบทวน feedback นะครับหรือสิ่งที่เราได้รับในการสัมภาษณ์เข้ามาตอนสัมภาษณ์มาบอกเป็นอย่างนั้นบอกเป็นอย่างนู้นแต่พอไปดูในออนไลน์มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับข้อเจ็ดครับเราสามารถประเมินบุคลิกภาพเบื้องต้นได้เลยครับว่าคนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จริงๆก่อนสมัครมาปุ๊บก่อนจะรับปุ๊บเนี่ยเช็คเลยโซเชียลมีเดียความเป็นยังไงบ้างเช็ค digital footprint ในข้อมูลต่างๆที่เราสามารถตรวจสอบเขาได้ นะครับ
ค่ะ
ข้อเก้าครับเราสามารถเอ่อโทษทีข้อแปดนะครับเราสามารถดูว่าความสนใจเขาสอดคล้องกับบริษัทหรือเปล่า
อืม ยังไงคะ
นะครับ บางคนเนี่ยบอกว่าเอ่อผมเป็นคนเอ่อเก่งเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ปรากฏบางองค์กรบางบางคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเก่งจริงนะครับบางเรื่องเขาจะมีการเขียนบล็อกชอบผมชอบแชร์ด้วย
อ๋อ
ครับบางคนผมจะเขียนฉะนั้นผมไปเจอบางคนเนี่ยเขามีบล็อกแล้วบล็อกเขาเนี่ยนะครับหรือเว็บเขาเขียนแต่เรื่องแบบเช่นโปรแกรมเมอร์เขียนแต่โปรแกรมเรื่อง database ที่โอ้โหโอ้โหคนนี้แม่งเก่งจริงว่ะ
อืม
มันเก่งจริงอ่ะหรือบางคนไปดู
ค่ะ
Facebook ปุ๊บผมผมเป็น เอช อาร์ ครับ เอช อาร์ คนนี้โอ้โหเขียนเทคนิคการหาคนโอ้มันเฮ้ยมันมัน passion อ่ะมันมันใฝ่เรื่องเนี้ย
อืม
มันก็รู้ว่าเออคนคนนี้เนี่ยสอดคล้องเลย
ค่ะ
เห็นไหมนั่นคือมันมันวัดได้ส่วนหนึ่งนะครับข้อเก้าครับเราจะเห็นครับว่าผู้สมัครในฐานะคนคนหนึ่งว่าคนคนนี้เป็นคนเป็นคนลักษณะไงเขามีทักษะอะไรบ้างนะครับการตัดสินใจการสื่อสาร conversation หรือข้อความที่เขาโพสต์ออกมาอะไรบางอย่างมันเริ่มสะท้อนตัวตนเข้ามาได้ชัดแหละ
ค่ะ
เห็นมุมมองบางอย่างครับนะฮะ
อืม
แล้วก็ข้อสิบครับตัวตนทางดิจิทัลนะครับจะบ่งบอกว่าอะไรสำคัญต่อคนคนนั้น
คือเขาสนใจอะไร เขาก็จะสื่อออกมาทาง Social ของเขาถูกไหม
แบบเงินแต่งเงิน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 เออบางคนเฮ้ยไม่ใช่ผมผมไลฟ์สไตล์ผมอยากอยากชอบรถหรูผมชอบกระเป๋ามันมันจะบอกไลฟ์สไตล์เขาหมดเลย
ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง อืม
ซึ่งบางอย่างการสัมภาษณ์มันมองไม่ออก
ค่ะ
นะแล้วข้อสิบเอ็ดครับมันจะช่วยทำให้การสัมภาษณ์ของเราชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะคนพักเนี่ยครับ
อืม
เอช อาร์ จะต้องทำการบ้านก่อนแล้วสรุปเลยว่า key point ที่เราได้จากการเรียนรู้ของคนคนนี้นะครับในโลกออนไลน์เป็นยังไงบ้างนะครับอืมแล้วก็ข้อสิบสองครับก็ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับเอ่อเขาเรียกว่าต้องต้องหลีกเลี่ยงความประหลาดบางอาจจะไปเจอที่หลังนะครับซึ่งบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคนคนนั้นในโลกออนไลน์อยู่แล้วแต่เราไปเจอที่หลังแล้วไง
เดี๋ยวช็อกนะ เดี๋ยวตกใจ ไม่ใช่คนที่ฉันคิดไว้นี่นา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับทีนี้ก็บอกว่า digital footprint ครับเป็นเป็นหัวข้อที่ร้ายแรงมากนะครับที่หลายๆคนเจอในโซเชียลมีเดียแล้วก็มักจะไม่รับที่ผู้ผู้เรียกว่าเจ้าของกิจการนะครับหรือว่า เอช อาร์ เนี่ยจะไม่รับเลยถ้าเกิดเจอข้อมูลเหล่านี้
ค่ะ
ข้อแรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยครับว่าหากคนคนนั้นมีการโพสต์รูปภาพวิดีโอหรือข้อมูลยั่วยุไม่เหมาะสมไปยั่วยุไปแบบเป็นข้อมูลแบบปั่นป่วนต่างๆเนี่ยอันเนี้ยคนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ
อืม ค่ะ
ข้อสองบางทีมีเรื่องการดื่มสุราโอ้โหวันนี้ผมแข่งกันดื่มกันแบบเอาเลยคน
ชนแก้วกันใหญ่เลย หรือยาเสพติดนี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ข้อความเกี่ยวเรื่องการเหยียดเพศนะครับเชื้อชาติศาสนาอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
สี่คือประวัติอาจจะเชื่อมโยงอาชญากรรม
อืม
ข้อห้าครับโกหกเกี่ยวสมบัติสำคัญเลยโอ้โหนี่คุยสัมภาษณ์มาดูดีดูดีพอไปเช็คจริงๆไม่ไม่ใช่นี่หว่า
ค่ะ อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทักษะการสื่อสารไม่ดี หรือว่าเป็นเรื่องการพูดถึงนะครับเรื่องไม่ดีในบริษัทหรือผู้ร่วมเพื่อนเพื่อนร่วมงานเดิม
ค่ะ
นะครับนั่นคือบางส่วนที่ผมว่าเป็นเป็นเหตุผลหลายๆเหตุผลที่ พอเวลาเราเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยหากเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการรับคนคนนั้นเข้ามาทำงานได้
อืม คือ คือถ้ามองอย่างงี้มันก็มีด้านที่ เพราะฉะนั้นถ้ากลับกันมันก็เป็นด้านที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคนแต่ละคนที่ ที่จะสร้าง digital footprint ที่ดี ๆ เพื่ออนาคตถูกไหม?
ถูกต้องครับทีนี้ในด้านดีครับถ้าเกิดเราเฮ้ยเราต้องการสร้างตัวตนที่ดีสร้างร่องรอยทางด้านดิจิทัลให้ดีให้กับแหมเผื่อมีคนมาเช็คเราก็จะได้รับเข้าทำงานหนึ่งครับ
อืม
ประวัติของผู้สมัครนะครับมันต้องสนับสนุนต่อหน้าที่การทำงาน
ค่ะ
สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณเป็นในโซเชียลมีเดียนะครับมันก็จะมีตัวตนเกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณจะไปทำด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ข้อสองครับคุณคนนั้นมีความคิดสร้างสรรค์มันต้องสะท้อนออกมาเกี่ยวกับเรื่องการโพสต์การแชร์หรือข้อความที่คุณแชร์ออกมานะครับข้อสามครับตัวตนออนไลน์เขามีความเป็นมืออาชีพด้วย ต้องดูบางทีบางคนใช่ไหมเราไปอ่านคนนี้มันแหมแนวโหคิดมันดีวิธีคิดเขาเจ๋งเว้ยวิธีการที่เขาสื่อสารออกมาเขาแชร์มามันเยี่ยมไปเลยบางทีเคยเจอใช่ไหมบางทีนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ข้อสี่ครับบุคคลคนนี้มีความรอบรู้มีความสนใจหลากหลายไม่ใช่โพสแต่เรื่องเดียวโพสแต่การ์ตูนโพสแต่เรื่องสาวๆบางทีมันก็มันก็ไม่ไหวถูกไหมฮะมันอาจจะต้องมีความเฮ้ยมีเรื่องหุ้นมีเรื่องข่าวนะมันไม่ใช่แบบเปิดมาปุ๊บมีแต่แตงโมเต็มหน้าโพสก็ก็ไหวแล้วไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็เรื่องบุคลิกภาพเนี่ยเขาเหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรเรา นะครับ
อืม
คนคนนั้นมีทักษะในการสื่อสารที่ดีนะครับหรือบางคนก็จะเคยได้รับรางวัลมาก่อนโอ้เคยได้รับรางวัลนี่มาโอ้ผมมีคนไปออกรายการนั้นมีพูดถึงเว็บนั้นพูดถึงผมอะไรเนี่ยนะครับหรือบางคนเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้เยอะครับ พอเราดูในพวกโซเชียลมีเดียเวลาที่มีคนพูดถึงคนคนนั้น
ค่ะ
สังเกตไหมฮะพอไปดูปุ๊บไปดูใน Facebook จะไปดูภาพแต่ไม่ได้ไปดูภาพที่อัปโหลดนะไปดูภาพที่ชาวบ้านน่ะแท็กเขา
อืม
มันจะบอกเลยครับว่าตัวตนคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างจริง
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเป็นคนสายเที่ยวก็จะมีที่เที่ยวที่เที่ยวที่เที่ยวถูกไหมฮะ
จะถูกแท็กมาอีกทีเนาะอืม
สถานที่ ใช่ฉะนั้นลองไปดูตัวตนที่เขาโพสต์อย่างเดียวอาจจะไม่บอกไปดูที่คนอื่นพูดถึงเขาก็จะช่วยได้ด้วยเหมือนกัน
อ้อ ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้นะครับนี่คือแนวโน้มครับโดยเฉพาะในประเทศไทยครับของสมาคมการจัด การจัดการงานบุคคลนะครับ ก็มีการสอบถามนะครับบริษัทเอกชนหลายๆแห่งนะครับส่วนใหญ่ครับพบว่านะครับ เมื่อกี้ข้อมูลที่ผมบอกตอนต้นเป็นข้อมูลเมืองนอกตอนนี้เป็นข้อมูลไทยครับบอกว่า สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรไทย ได้สำรวจดูโซเชียลมีเดียของผู้สมัครเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจโดยดู Facebook Twitter และ
อืม
Instagram
ค่ะ
นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมดูบอกของเมืองนอกเนี่ยนะครับของไอตัว Career Builder เนี่ยนะครับซึ่ง Career Builder เนี่ยจะสังเกตว่าของต่างประเทศเนี่ยมี มีเปอร์เซ็นต์ของการตรวจสอบมากกว่า นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมืองนอกเนี่ยเมื่อกี้ผมโพสเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองนอก
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับฉะนั้นตรงนี้แหละสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบางท่านเป็นผู้บริหาร สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือหยิบมือถือขึ้นมาแล้วส่งไลน์ไปบอก เอช อาร์ ของท่านว่าเฮ้ย ต่อไปจะรับคนน่ะลองเช็คโซเชียลมีเดียเขาหน่อยซิว่าเป็นยังไง
อืม
บางคนมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแมนแมน
<chuckles> พอเช็กไปเป็นยังไง?
อันนี้ไม่ได้พูดถึงแบบมีการเหยียดเพศที่สามนะครับเพียงแต่ว่าคือบางตำแหน่งเนี่ยเราเราก็ต้อง
เออ เราจะได้รู้อืม
ใช่พอไปดูปุ๊บข้างในปุ๊บโอ้โหไม่ไม่ทำไมสาวอย่างนี้
อืม ๆ
ซึ่งส่วนผมผมไม่แคร์ตรงนั้น นะครับไม่แคร์เท่าไหร่นะครับแต่บางองค์กรก็จะมีเฮ้ยคุณต้องมีความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยครับเป็นแหล่งเก็บข้อมูลบุคคลได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ในแง่ของฝ่ายบุคคลเนี่ยนะครับหรือฝ่าย เอช อาร์ เนี่ยจะต้องวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันแล้วข้อมูล
อืม
ครับมันเป็นข้อมูลสาธารณะ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปล้วงเราไม่ได้เข้าไปพยายามแฮกอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับฉะนั้นถ้าเกิดข้อมูลไหนที่เขายินยอมจะเปิดเขาจะเปิดอย่างเช่นใน Facebook ก็มันกลายเป็นรูปโลกให้มันเป็น Public เป็นสาธารณะ ถ้าเขาแชร์ลงใน Twitter ส่วนใหญ่เป็นสาธารณะบางคนมีช่อง YouTube Channel ตัวเองก็เป็นสาธารณะ
ค่ะ
เห็นไหมครับนั่นคือนั่นคือในเชิงของเขาเรียกว่า Digital Footprint นะครับสำหรับในการเขาเรียกว่าการจัดหาเรื่องคนนะครับเข้ามา
อืม
อืม
ซึ่งสำคัญมากเนาะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าพลาดโอกาสดี ๆ ไปจากไอ้ดิจิทัล เอ่อ ด้วยเหตุผลจาก digital footprint ของตัวเองนี่แหละ ดิฉันเห็นมาหลายคนแล้ว
ใช่ แล้วบางคนเนี่ยนะครับ เอ่อไปโพสอะไรบางอย่างเมื่อสิบปีก่อนน่ะ
เออ มันถูกขุดขึ้นมาเนาะ
มันกลับมาได้นะครับ
อืม
เพราะในโลกออนไลน์บางคนมันคือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันคือนิรันดร์ครับ มันมันอยู่ไปอีกนานนะบางทีบางอย่างผมแชร์ไปแบบโอ้สิบกว่าปียี่สิบปีบางทียังมีคนเอาเรื่องผมแบบเรื่องที่ข้อมูลที่ผมแชร์เป็นเรื่องบทความเขากลับมาพูดซ้ำอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ผมว่าก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันฉะนั้นในแง่เรื่องการจัดการหากคุณเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยผมว่าคุณต้องวางแผนนะการเก็บข้อมูลการแชร์อะไรต่อไปบางอย่างก็ต้องใส่ใจด้วยเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ไอ้ข้อมูลเหล่านั้นในอนาคตหรือการโพสอะไรออกไป การนำเสนอข้อมูลอะไรไปในมุมมองตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะกลับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลับมาทิ่มแทงในในอนาคตเหมือนกัน
เป็นทั้ง คือคือคือเป็นทั้ง ทั้งคุณและโทษได้ใน ในขณะเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับ
เออ ก็ยับ
ก็ต้องฟังเหมือนกัน
ยับยั้งชั่งใจกันนิดหนึ่งนะ เวลาจะโพสต์อะไรเนี่ยนะคะ มีท่านผู้ฟังส่งมานะ
ครับ
คุณบีอะค่ะ บอกว่าแอปที่เราคุยกันเรื่องของสแกน เอ่อ ไฟล์ต่างๆเครื่องบินเนี่ย ชื่อว่า Flight Radar ยี่สิบสี่ นะคะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับครับผมอืม
ค่ะค่ะ เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยคุณป้อม แล้วเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าคุยกันต่อนะคะ
ครับ ได้
ค่ะ
สวัสดีนะครับครับ
สวัสดีค่ะ